เด็กคือความหวังของโลก หากแต่ทางเดินของชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกเส้นทาง เด็กจำนวนมากขาดพ่อแม่ ญาติมิตร ต้องการความรัก ความอบอุ่น ความเอาใจใส่ และวิถีชีวิตครอบครัวที่มั่นคง มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์เมื่อพุทธศักราช 2519 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเปิดโรงเรียนที่สร้างโดยมูลนิธิเด็กโสสะ ณ บ้านทะเลนอก จังหวัดระนอง ในปี 2551 เสด็จเปิดอาคารเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กโสสะภูเก็ต ในปีพุทธศักราช 2553 เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน งานครบรอบการดำเนินงาน 40 ปี ของมูลนิธิ ณ หมู่บ้านเด็กโสสะบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ในปีพุทธศักราช 2555 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรี พระวรราชาธินัดดามาส เสด็จหมู่บ้านเด็กโสสะเชียงรายในปี 2549 มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงมีพระเมตตาต่อมูลนิธิจากวันนั้นถึงวันนี้ ด้วยเจตนาที่งดงามของท่านผู้หญิงสมศรีเจริญรัชภาค ผู้บริจาคที่ดินจำนวน 10 ไร่เศษ ร่วมกับท่านผู้หญิงสุมาลีจาติกวณิชก่อตั้งมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ในปีพุทธศักราช 2514 โดยได้รับการสนับสนุนจาก ดร.เฮอร์มาน กไมเนอร์ ชาวออสเตรีย ผู้ก่อตั้งองค์กร SOS สากล ปัจจุบันมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย มีคุณหญิงโรสบริบาลบุรีพันธ์เป็นประธานกรรมการที่ปรึกษา พลตำรวจตรีนรวัฒน์เจริญรัชภาคเป็นประธานกรรมการอำนวยการ คุณวิทยาเนติวิวัฒน์เป็นรองประธานกรรมการอำนวยการ และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายวิชาชีพ มูลนิธิได้รับความสนับสนุนจากชาวไทยผู้มีจิตเมตตา และ SOS Children's Village International ร่วมกุศล สร้างคนให้มีคุณภาพ ด้วยการเติมเต็มความรัก ความผูกพัน ให้ชีวิตมีคุณค่า มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ช่วยเหลือเด็กไทยที่สูญเสียบิดามารดา ขาดญาติมิตรด้วยการมอบครอบครัวทดแทนถาวรระยะยาว เด็ก จะได้รับการเลี้ยงดูด้วยความรัก ความอบอุ่น จากแม่โสสะ สตรีโสดที่ไม่มีข้อผูกพันด้านครอบครัว มาดูแลเด็กตลอด 24 ชั่วโมง เช่นเดียวกับแม่ในครอบครัวทั่วไป เด็กได้เติบโตขึ้นท่ามกลางสายสัมพันธ์ของพี่น้องในบ้านของครอบครัวโสสะ คุณแม่หนึ่งคนจะเลี้ยงดูลูกๆประมาณ 10 คนในบ้านหนึ่งหลัง ครอบครัวโสสะประมาณ 12 ครอบครัวจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเด็กโสสะ เด็กๆจะได้มีแม่ พี่น้อง บ้าน หมู่บ้านและชุมชน นอกจากนี้ยังได้รับการศึกษาสูงสุดตามความสามารถจนออกไปประกอบอาชีพพึ่งพาตนเองได้ และนี่คือครอบครัวหนึ่งในบ้านโสสะกว่า 60 หลังคาเรือน จากเช้าจรดค่ำของทุกวัน คุณแม่ท่านนี้เลี้ยงดูลูกๆถึง 9 คน ด้วยความรัก ความผูกพัน ตลอดระยะเวลา 12 ปีของการเป็นแม่โสสะ เธอคือผู้ให้ที่มีหัวใจเข้มแข็ง อ่อนโยน และเสียสละ เธอยังมีลูกๆอีกหลายคนที่เติบโตออกไปสู่สังคมแล้ว ลูกหลายคนได้รับปริญญา มีงานทำ บ้างก็ออกไปมีครอบครัวเป็นของตนเอง แม้ลูกทุกคนไม่ได้เกิดจากครรภ์ของเธอ แต่เธอมีพลัง ยึดเหนี่ยวจิตใจลูกให้หลุดพ้นจากมุมที่เกือบจะมืดมนมาสู่ชีวิตที่สดใส กำลังใจของเธอคือการได้เห็นลูกๆเป็นคนดี มีความสุข ได้รับโอกาสที่จะเติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคมที่อบอุ่น เชื่อมั่นได้ว่าสายสัมพันธ์จากแม่และลูกจะกลายเป็นความรักและความสุขที่ส่งต่อกันจากชีวิตหนึ่งสู่อีกหลายๆชีวิตอย่างไม่มีวันสิ้นสุด มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ขยายการดำเนินงานเพื่อรองรับเด็กที่ขาดพ่อแม่ ขาดญาติมิตร ไร้ที่พึ่งทั่วประเทศที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จนมีหมู่บ้านเด็กโสสะ 5 แห่ง ที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการ หาดใหญ่จังหวัดสงขลา จังหวัดหนองคาย จังหวัดเชียงราย และจังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย มีเด็กอยู่ในความดูแลทั่วประเทศมากกว่า 700 คน และได้ส่งมอบเด็กที่เติบโตท่ามกลางความรัก ความอบอุ่น และได้รับการศึกษาสูงสุดตามความสามารถ จนพร้อมออกไปสู่สังคมได้แล้ว นับหลายร้อยคน มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ขอให้ท่านเป็นพลังสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีงามให้แก่เด็กที่โดดเดี่ยว ขาดที่พึ่ง ให้มีโอกาสได้เติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมไทยต่อไป มูลนิธิขอขอบพระคุณและอนุโมทนากับทุกท่าน